เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 200 ปี 2018 นะครับผม คันนี้สวยๆเลยนะครับ จัดทรงมาสวยๆเฟี้ยวๆเลย เครื่องเดิมนะขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับผม เครื่องไม่ดังแน่นอน ท่อได้เป็นท่อเดิมเช่นกันนะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะ สวยๆเลยนะคันนี้จัดทรงสไตล์คาเฟ่มาให้นะครับ เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับ กิ๊บๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวล้อแม็กนะสวยๆเลย มีแต่งไฟเส้นให้ด้วยนะ เป็นไฟท้ายยูนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ เลขไมล์อยู่ที่ 21,000 โลนะครับ มาฟังเสียงท่อกันเลย เสียงท่อก็จะประมาณนี้เลยนะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 32,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย